กรณีสังคมออนไลน์แห่โอนเงินให้วัดพระบาทนำ้พุคนละ เก้า บาท เพื่อช่วยเหลือทางวัดนั้น ต่อเรื่องดังกล่าว ทนายเกิดผล เกิดแก้ว ทนายความและฝ่ายกฎหมายวัดพระบาทนำ้พุและมูลนิธิธรรมรักษ์ ชี้แจงว่าเรียนสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่าน ด้วยมีการส่งข้อความร่วมบริจาคทำบุญ เก้า บาท ให้กับวัดพระบาทนำ้พุ กองทุนอาหารประชานาถตามที่ปรากฏในสังคมออนไลน์ จนมีผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังวัดจำนวนมากนั้น ในฐานะทนายความฝ่ายกฎหมายของวัดพระบาทนำ้พุ และมูลนิธิธรรมรักษ์ ขอเรียนต่อประชาชนและสื่อมวลชนว่า โครงการดังกล่าวเป็นโครงการของวัดพระบาทนำ้พุจริง แต่เป็นโครงการเดิมเมื่อกลางปีที่ผ่านมา ซึ่งสิ้นสุดโครงการไปแล้ว แต่เนื่องจากจิตศรัทธาของประชาชนได้ร่วมกันบริจาคเข้ามาช่วยเหลือทางวัด และสงเคราะห์ผู้ป่วยประชาชนจึงยังคงส่งต่อข้อความนั้นต่อๆกันเรื่อยมา จนถึงปัจจุบันซึ่งทางวัดเห็นว่าเป็นกุศลต่อผู้มีจิตกุศล ผู้ที่ทำบุญเข้ามาและเป็นการอนุเคราะห์ต่อผู้ป่วย ผู้ยากไร้ประกอบกับบัญชีเงินฝากดังกล่าว เป็นของวัดจริงทุกประการ ประชาชนที่มีจิตเมตตาสามารถโอนเงิน ร่วมทำบุญเข้าบัญชีของวัดได้ตามที่ปรากฏในภาพครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพและเพื่อความสบายใจของประชาชน ผมในฐานะทนายและที่ปรึกษากฎหมายของวัดพระบาทนำ้พุ มูลนิธิธรรมรักษ์ จึงเรียนมาเพื่อให้ทราบครับ
ขอขอบคุณข้อมูลข่าวค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ